Machete ระห่ำกระฉูด เรื่องราวของอดีตตำรวจเม็กซิกันนาม Machete ที่มีความแค้นในอดีตอันเลวร้าย แต่ปัจจุบันเขาคือนักฆ่าปามีด เขาถูกจ้างให้ลอบสังหารประธานาธิบดีแม็กลาฟิน แต่เขากลับโดนหักหลังโดยผู้ว่าจ้าง เขาโดนลูกน้องยิงคอหอยแบบจังๆ แต่กลับรอดตายหวุดหวิด Machete เลยเพิ่มทวีคูณความแค้นมากขึ้น เขาต้องร่วมมือกับสาวรถบรรทุกลัส บาทหลวงที่เขานับถือพาเดร เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ชำนาญซาทานาเพื่อจัดการนักค้ายาเสพติดทอเรสและล้างแค้นเพื่อตัวเขาเอง Machete ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหก คะแนน ส่วนในเว็บมะเขือได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไปถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์และได้คะแนนจากฝั่งผู้ชมไป หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ใช้ทุนสร้างทั้งหมด สิบจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ทำรายได้ทั้งหมด สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าเป็นหนังทุนต่ำที่ทำกำไรได้มหาศาลเลยครับ ในเรื่องนี้เจสสิก้าอัลบารับบทเป็นซาทาน่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่มาช่วย Machete ระห่ำในเรื่องนี้เราจะได้เห็นเจสสิก้าเปลือยทั้งตัว ถึงจะไม่ได้เปลือยผ้าจริงๆก็เถอะ